เมื่อเงินไม่ใช่คำตอบ อะไรคือความสุขแท้ในวัยชรา หลายคนทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อหาเงินให้มากที่สุด แต่เคยถามตัวเองไหมว่า พอแก่ไปแล้ว เงินกองนั้นจะซื้อความสุขแท้ๆได้จริงหรือ ถ้าวันหนึ่งร่างกายไม่แข็งแรง เพื่อนฝูงหายไปหมด ลูกหลานไม่ค่อยได้เจอ แล้วเงินเต็มบัญชีจะช่วยให้คุณยิ้มออกได้ไหม วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาความจริงว่า ในวัยชรา ความสุขแท้จริงแล้วคืออะไร เงินซื้อทุกอย่างได้จริงหรือ ตลอดทั้งชีวิตของมนุษย์ เราถูกปลูกฝังว่า เงินคือคำตอบของทุกอย่าง ใครมีเงินมาก คนนั้นคือผู้ชนะ ใครมีเงินน้อย คนนั้นคือผู้แพ้ เราเห็นคนทุ่มเททำงานตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ไม่ได้หยุดพักแม้วันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อแลกกับเงินเดือน โบนัส และทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น แต่คำถามคือ แล้วอะไรที่เราสูญเสียไปบ้างระหว่างทาง วัยชราคือกระจกเงาที่สะท้อนความจริงทั้งหมด คุณอาจมีเงินเต็มบัญชี แต่ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง คุณไม่สามารถเดินออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยตัวเอง เงินจะมีความหมายแค่ไหน คุณอาจมีบ้านหลังใหญ่ แต่ถ้าข้างในเงียบเหงา ไม่มีเสียงหัวเราะของลูกหลาน บ้านนั้นอาจกลายเป็นแค่กล่องเปล่าที่ทำให้ใจคุณหนาวสั่น ความเข้าใจผิดเรื่องเงิน ในสังคมสมัยใหม่ เรามักจะเชื่อว่าความสุขสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนเงิน ยิ่งรวยก็ยิ่งสุข ยิ่งจนก็ยิ่งทุกข์ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม งานวิจัยด้านจิตวิทยาหลายชิ้นยืนยันว่า เมื่อรายได้ถึงระดับหนึ่งที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ความสุขจะไม่เพิ่มขึ้นไปตามจำนวนเงินอีกต่อไป คนที่มีเงินเดือน ห้าหมื่น กับ ห้าแสน อาจมีระดับความสุขใกล้เคียงกัน ถ้าทั้งคู่มีสุขภาพดี ครอบครัวอบอุ่น และมีเพื่อนที่ดี ตรงกันข้าม คนที่มีเงินล้านแต่ไม่มีใครให้พูดคุย ไม่มีคนที่รัก ไม่มีความหมายในชีวิต ก็อาจจมอยู่กับความเหงาลึกๆ
สุขภาพสมบัติที่แท้จริง เมื่อเข้าสู่วัยชราคำว่าสุขภาพจะกลายเป็นคำที่มีค่ามากที่สุด ไม่ใช่เงินทอง แต่คือการได้ลุกจากเตียงได้เอง การเดินออกไปสวนหน้าบ้านโดยไม่ต้องมีใครพยุง การกินข้าวแกงธรรมดาธรรมดา โดยไม่ต้องมีหมอห้ามว่า อันนี้กินไม่ได้ หลายคนอาจไม่ตระหนักแต่สุขภาพที่ดี คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ลองจินตนาการว่า คุณมีเงินสิบล้าน แต่ต้องนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลตลอดชีวิต เทียบกับมีเงินพอใช้ แต่ทุกเช้าได้เดินออกไปสูดอากาศเย็นๆ เล่นกับหลาน คุณคิดว่าชีวิตแบบไหน น่าอิจฉากว่ากัน ความสัมพันธ์คือรากฐานความสุข มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการเชื่อมโยง เราไม่สามารถอยู่คนเดียวอย่างแท้จริงได้ แม้จะมีเงินมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีใครให้แบ่งปัน ไม่มีใครให้เล่าเรื่อง ไม่มีใครให้ยิ้มด้วยกัน ความสุขก็ไม่เกิดขึ้น ในวัยชราความสัมพันธ์กับครอบครัว เพื่อนและชุมชนจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ลองสังเกตดู คนแก่ที่ยังยิ้มได้เสมอ มักเป็นคนที่มีเพื่อนมานั่งคุย มีลูกหลานแวะมาเยี่ยม มีเพื่อนบ้านทักทายกันหน้าบ้าน แม้เงินไม่เยอะ แต่หัวใจกลับเต็มเปี่ยม เวลาของขวัญที่เหลือน้อยลง เวลาไม่เคยหยุดรอใคร ถ้าเราลองหยุดคิดสักนิด จะเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เรามักมองข้ามไป แต่มันคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลก นั่นคือเวลา เงินหายไปเรายังหาใหม่ได้ สุขภาพเสียไปบางทียังฟื้นกลับมาได้บางส่วน แต่เวลาเมื่อผ่านไปแล้ว มันไม่เคยย้อนกลับมาอีก นี่คือเหตุผลที่คนวัยชรามักพูดประโยคที่เต็มไปด้วยความเสียดายว่า รู้งี้ ตอนหนุ่มสาวจะใช้เวลาให้คุ้มกว่านี้ จากวัยหนุ่มสาวสู่บั้นปลายชีวิต ตอนเราอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เรามักคิดว่าเวลามีมากพอที่จะใช้ไปเรื่อยๆ เราเลือกทำงานหนัก เลือกผัดวันประกันพรุ่ง เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ แต่พอถึงวัย หกสิบ เจ็ดสิบ เรากลับพบว่าเวลาที่เหลืออยู่น้อยกว่าที่คิดมาก หนุ่มสาวเอาเวลาไปแลกเงิน วัยกลางคนเอาเวลาไปแก้ปัญหาที่เงินสร้าง วัยชราอยากได้เวลาเพิ่ม แต่ไม่มีเงินจำนวนไหนซื้อกลับคืนมาได้
ปรัชญาว่าด้วยเวลา นักปรัชญาสโตอิกมาคุสออเรลิอุสเคยเขียนไว้ว่า อย่ามัวแต่ใช้ชีวิตเหมือนเรามีเวลาเป็นร้อยปี เพราะในความจริงแล้ว ทุกลมหายใจอาจเป็นครั้งสุดท้าย นักปรัชญาตะวันออกอย่างขงจื้อก็กล่าวว่า ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะสิ้นเปลืองไปกับความโกรธและความเสียใจ เมื่อมองจากทั้งตะวันตกและตะวันออก ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า เวลาเป็นสิ่งที่ต้องใช้ด้วยสติและคุณค่า เพราะมันคือทรัพย์สินที่เปลี่ยนไม่ได้ มุมมองทางธรรมะ อนิจจังของกาลเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตนี้น้อยนัก เปรียบเหมือนหยดน้ำบนปลายหญ้า เวลาในโลกนี้ไม่ต่างจากหยดน้ำที่พร้อมจะหล่นลงพื้นทุกเมื่อ การเจริญสติรู้ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก็คือการฝึกเห็นความจริงของเวลา ว่ามันไหลไปทีละวินาที เราไม่สามารถหยุดมันได้ นั่นทำให้พระอริยะเจ้าหลายรูปสอนเสมอว่า อย่าผัดวันทำบุญ อย่าผัดวันทำความดี เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ เวลาเท่ากับความสุขเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เงิน เมื่อเรายอมรับว่าเวลาเหลือน้อยลง ความสุขที่แท้จริงจะกลายเป็นเรื่องง่ายมาก เช่น เช้าตื่นมาได้ยินเสียงนกร้อง นั่งดื่มชาร้อนๆกับคู่ชีวิต เดินเล่นในสวนในวันที่ลมเย็น ได้เล่านิทานให้หลานฟังก่อนนอน สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือของขวัญจากเวลาที่ไม่มีราคาแต่กลับมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใด เวลากับความสัมพันธ์ เวลายังเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มีค่า เวลาที่ได้ใช้กับครอบครัว คือสมบัติที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน เวลาที่ได้คุยกับเพื่อนเก่า คือบทสนทนาที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป เวลาที่ให้กับการช่วยเหลือผู้อื่น คือรอยยิ้มที่สะสมไว้ในใจเราเอง ในวัยชรา ถ้าเรามีใครสักคนให้นั่งกินข้าวด้วย มีคนให้เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง เราจะรู้เลยว่า เวลามีค่ามากกว่าทองคำ เวลากับการปล่อยวาง หลายคนเสียดายเวลาในอดีต คิดว่าทำไมตอนนั้นไม่เลือกแบบนี้ ทำไมไม่กล้าทำสิ่งนั้น แต่ความจริงคือ อดีตจบไปแล้ว การจมอยู่กับมันคือการเผาเวลาที่เหลือในปัจจุบันทิ้งไปอีก ในทางธรรมะ การอยู่กับปัจจุบันขณะ คือกุญแจสู่ความสุข เพราะปัจจุบันเท่านั้นที่เรามีจริงๆ เวลาที่เหลือน้อยลง คือโอกาสที่มีค่ามากขึ้น ในมุมมองเชิงปรัชญา เวลาที่เหลือน้อยลง ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสิ้นหวัง แต่มันคือการบอกว่า ทุกวันต่อจากนี้มีค่ามากกว่าเดิม ถ้ารู้ว่าเรามีเวลาอีกเพียงหนึ่งปี เราจะเลือกทำสิ่งที่รัก พูดคำว่าขอโทษ และบอกรักคนที่เรารักทันที เราจะไม่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเฉยๆ ดังนั้น แทนที่จะเศร้าโศกที่เวลาเหลือน้อยลง เราควรดีใจที่ยังมีเวลาให้ใช้ แม้มันจะไม่มาก แต่ก็ยังเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตมอบให้
การให้ปัญญาของผู้เฒ่า ทั้งปรัชญาตะวันตกและธรรมะ ต่างเห็นตรงกันว่า การให้ทำให้ใจเราเป็นอิสระ นักปรัชญาอย่างคานบอกว่า คุณค่าของมนุษย์อยู่ที่การเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานเป็นเครื่องชำระความตระหนี่ ในวัยชรา การได้สอนหลาน ถ่ายทอดประสบการณ์ หรือช่วยเหลือชุมชน คือการให้ที่ทำให้ใจอิ่มเอิบมากกว่าการสะสมเงินทอง
ปล่อยวาง ธรรมะคือทางออก ทำไมคนแก่ถึงทุกข์ เมื่อเข้าสู่วัยชรา หลายคนไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีเงิน แต่กลับทุกข์เพราะไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยอดีต คิดวนซ้ำว่า ถ้าวันนั้นฉันเลือกอีกทาง ชีวิตคงดีกว่านี้ ไม่ยอมปล่อยอนาคต กลัวว่าจะไม่มีใครดูแล กลัวจะเจ็บป่วยจนเป็นภาระ ไม่ยอมปล่อยสมบัติ ห่วงบ้าน ห่วงที่ดิน ห่วงเงินในบัญชี กลัวลูกหลานใช้ไม่ถูก ทั้งหมดนี้คือการยึดติดที่กลายเป็นเชือกมัดใจ ทำให้ไม่ว่ายามเช้าหรือยามค่ำใจก็ไม่เคยสงบ ปรัชญาเรื่องการปล่อยวาง ปรัชญาสโตอิกของโรมันบอกว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เกิดจากการตีความและยึดติดของเรา นั่นหมายความว่า ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่เป็นใจเราที่ไม่ยอมรับ ขงจื้อเคยกล่าวว่า สิ่งที่เรายึดไว้แน่นที่สุด คือสิ่งที่จะทำให้เราเจ็บปวดที่สุด นี่ตรงกับหลักธรรมะที่ว่า ยึดมาก ทุกข์มาก ยึดน้อย ทุกข์น้อย ไม่ยึดเลย ไม่ทุกข์เลย มุมมองทางธรรมะ ยึดคือทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า เพราะความยึดมั่นถือมั่นจึงมีความทุกข์ ยึดในกายก็ทุกข์เมื่อกายแก่เจ็บตาย ยึดในใจก็ทุกข์เมื่อความคิดความฝันไม่เป็นดั่งใจ ยึดในทรัพย์ก็ทุกข์เมื่อสมบัติเปลี่ยนมือหรือสูญหาย การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่รักไม่สนใจ แต่หมายถึง รักได้ ดูแลได้ แต่ไม่ผูกมัดใจให้ทุกข์ เหมือนจับนกไว้บนฝ่ามือ ถ้าบีบแน่นนกก็ตาย ถ้าปล่อยให้บินไป นกก็ยังอยู่ในโลก และเราได้ชื่นชมความงามของมัน วิธีฝึกปล่อยวาง เห็นตามจริง ปัญญา ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง สมบัติเปลี่ยนมือ ร่างกายเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนได้ รู้จักพอ สันโดษ แทนที่จะอยากได้เพิ่ม ให้เรียนรู้การพอใจกับสิ่งที่มี เจริญสติ เมื่อความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ให้กลับมารู้ลมหายใจ รู้ว่าความคิดเป็นเพียงแขกที่มาเยือน ไม่ใช่ตัวเรา ให้และแบ่งปัน การบริจาค ทาน หรือแบ่งเวลาไปช่วยผู้อื่น คือการฝึกใจไม่ให้ยึดสมบัติหรือเวลาไว้กับตนเองเพียงผู้เดียว หมั่นเตือนตนเอง ใช้บทสวดหรือคำสอนสั้นๆ เช่น ทุกสิ่งไม่เที่ยง ท่องบ่อยๆ จะช่วยเตือนใจให้เบาลง ปล่อยวางไม่ใช่แพ้ แต่คือชนะ หลายคนเข้าใจผิดว่า การปล่อยวางคือการยอมแพ้ แต่จริงๆ แล้ว คนที่ปล่อยวางได้คือผู้ชนะ เพราะชนะใจตนเอง ไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกมากำหนดความสุข ถ้าป่วยแต่ปล่อยวางได้ ใจสงบ แม้กายไม่แข็งแรง ถ้าเสียสมบัติแต่ปล่อยวางได้ ใจเบา แม้ขาดสิ่งของ ถ้าลูกหลานห่างหาย แต่ปล่อยวางได้ ใจไม่ทุกข์แม้ต้องอยู่ลำพัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่กายและใจนี้ก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติ หลวงปู่ชาเคยสอนว่า ปล่อยวางเหมือนวางของหนักที่ถือมานาน แรกๆอาจหวง แต่พอวางแล้วจะรู้สึกเบาสบาย นี่คือหัวใจของธรรมะที่ช่วยให้คนวัยชรามีใจสงบแม้เวลาจะเหลือน้อย สุดท้ายแล้วทำไมปล่อยวางคือทางออก เพราะเมื่อเราปล่อยวาง เราจะพบว่า ความทุกข์ที่แบกมาไม่ใช่สิ่งจำเป็น เราไม่ต้องรออนาคตจึงจะสุข แต่สุขได้ทันทีในปัจจุบัน การแก่เจ็บตายไม่ใช่ศัตรู แต่คือธรรมชาติ สิ่งเดียวที่เราเป็นเจ้าของจริง ๆ คือสภาวะใจของเราเอง ดังนั้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้อิสรภาพทางใจ
ความหมายของชีวิต สิ่งที่คนวัยชรามักถามตัวเองคือ ฉันมีชีวิตไปเพื่ออะไร นี่ไม่ใช่คำถามเรื่องเงิน แต่เป็นคำถามเรื่องความหมาย เราได้ทิ้งอะไรไว้ให้โลกนี้ เราได้สร้างรอยยิ้มไว้กี่ครั้ง เราได้ทำให้ใครบางคนรู้สึกมีค่าหรือยัง บางคนทิ้งมรดกเป็นเงิน แต่บางคนทิ้งมรดกเป็นความทรงจำ ความดีงาม และบทเรียนชีวิต เงินอาจหมดไป แต่ความหมายจะอยู่ตลอดกาล สูตรความสุขแท้ในวัยชรา มีเงินพอใช้ ไม่หรูหรา แต่ไม่ขัดสน มีสุขภาพแข็งแรง เดิน กิน นอนได้อย่างอิสระ มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ครอบครัว เพื่อน ชุมชน มีเวลาและอิสระ ทำสิ่งที่รักโดยไม่ถูกบังคับ มีโอกาสได้ให้ ถ่ายทอด แบ่งปัน ช่วยเหลือ มีใจที่ปล่อยวาง ไม่แบกอดีต ไม่กลัวอนาคต สุดท้ายแล้ว ความสุขแท้ของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชี แต่อยู่ที่ว่าเรามีรอยยิ้มให้กันมากแค่ไหน เรามีคนที่รักและคนที่เรารักหรือไม่ และเราใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความหมายเพียงใด
ถ้าคุณอยากมีชีวิตบั้นปลายที่ไม่ใช่แค่รอด แต่คือสุขจริงๆ เริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้เดินทางค้นหาความหมายชีวิตไปด้วยกัน